สาววันเกิดคนดวงดีเตรียมรับโชคประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นใครบ้าง วันนี้ครับเราจะมาเคลียร์ชัดครบจบภายในคลิปนี้กันเลยครับ เข้าสู่ทิศทางแห่งการลุ้นโชคกันแล้วนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดี วันนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนครับสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ครับ บอกเลยว่าดวงของคุณครับช่วงนี้ครับฟ้าเปิดดวงปังนะครับ หากใครที่กำลังรอคอยหรือคาดหวังอะไรไว้จะสำเร็จสมปรารถนาครับ และจังหวะดวงกำลังจะเปลี่ยนครับ ที่สำคัญที่สุดครับ จังหวะเรื่องของโชคลาภโดดเด่นมากๆครับ ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเข้าในเรือนปัตตนิในระหว่างจักรครับ นั่นหมายความว่าคุณจะมีโชคจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะหุ้นส่วนคู่ค้า และที่สำคัญคือคนรักของคุณนั่นเองครับ หากใครชอบลุ้นชอบเสี่ยงโชคก็ลองพิจารณากลุ่มตัวเลขเหล่านี้ดูครับ ไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิดเลขท้ายบัตรประชาชน จะทำให้คุณมีโชคใหญ่ครับ สีโชคดีของคุณคือสีชมพู สีดำ สีเขียว เลขโชคดีของคุณคือเลข สามแปดสี่ หาโอกาสครับไปไหว้พระแม่รัศมีครับ จะได้เสริมเรื่องของความโชคดีและเสน่ห์เมตตามหานิยม และที่สำคัญครับ อย่าลืมครับท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับ อวิสุทนุสานุติ อวิสุทนุสานุติ หก จบครับสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ครับ ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเข้าในเรือนมรณะครับ ฟังดูแล้วหลายๆคนอาจจะดูแปลกๆ หรือบางคนครับอาจจะดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ต้องบอกว่าคำว่ามรณะในทางโหราศาสตร์ คือการตายเพื่อเริ่มต้น การเปลี่ยนแปลงพลิกฟื้นเพื่อเกิดใหม่นั่นเองครับ บางคนจะมีโชค เกิดจากสิ่งที่เรียกว่ามรดกตกทอดนั่นเอง หรือนะครับใครก็ตามครับช่วงนี้นะครับไปช่วยเหลืองานศพ คุณอาจจะมีโชคเกิดขึ้นกับคุณนะครับ หรือไปทำบุญกับผู้ล่วงลับครับ ก็ลองพิจารณาดูครับ ไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิดของผู้ตายนะครับ เลขฝาโลงอย่างนี้เป็นต้นครับ และที่สำคัญครับช่วงนี้ในโลกออนไลน์ถ้ามีข่าวในการจากลาตรงจุดนั้นครับจะทำให้คุณมีโอกาสที่ดีในเรื่องของโชคลาภนั่นเองครับ สีโชคดีของคุณคือสีม่วง สีฟ้า สีเขียว เลขโชคดีของคุณคือเลข เจ็ดหกสี่ หาโอกาสไปทำบุญบริจาคโลงศพหรือพระขาวห่อศพครับจะได้สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาครับ นอกจากนี้ท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับ โสมานกะลิถาโท โสมานกะลิถาโท สิบ จบครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีครับ คราวดีมากๆเลยครับ ดาวประจำตัวของคุณครับ โคจรเข้าในเรือนกระดุมพระครับ นั่นแสดงว่าช่วงนี้ครับหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ถึงแม้ว่าจะมีภาระเรื่องของการใช้จ่ายมากมายครับ คุณสามารถเอาตัวรอดไปได้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญครับ ถ้าใครชอบลุ้นชอบเสี่ยงนะครับ ก็ลองพิจารณาดูครับ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินของคุณครับ ไม่ว่าจะเป็นสมุดฝากบัญชีเลขท้าย สาม ตัวครับ หรือรหัสตู้เซฟนะครับ รหัสแอปพลิเคชันที่คุณตั้งค่าเอาไว้นะครับ ตรงจุดนั้นแหละครับ จะทำให้คุณมีโชคใหญ่แบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับ สีโชคดีคือสีส้ม สีชมพู เลขโชคดีของคุณคือเลข ห้า ศูนย์ สาม หาโอกาสไปทำบุญบริจาคข้าวสารอาหารแห้งครับ จะได้อุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ไม่อดอยาก นอกจากนี้ท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับ พระสัมสัมวิสเทพะ พระสัมสัมวิสเทพะ สิบเก้า จบครับ